พี่ หน้าเข้าเกมอย่างกับ Free Fire เลย
After the nuclear war, humans fled Earth and migrated to other planets.
เฮ้ย หลังจากนิวเคลียร์สงครามนิวเคลียร์เราเลยต้องอาศัยอยู่ภายใต้
Monkeys lived under rampant radiation and came to dominate the world.
รังสีแห่งการวาดและเข้ายึดของโลก What
Prolonged radiation gave the apes advanced intelligence,
ซึ่งการแผ่รังสีเป็นเวลานานทำให้ลิงมี สติปัญญาอย่างมากเมื่อสอง
but it could also cause trauma that can prevent radiation.
วันก่อนหน่วยไซได้ค้นพบเครื่องตรวจจับสเปกตรัมที่สามารถป้องกันรังสีได้
Our troops are moving carefully towards the target.
กองทหารของเราจึงเคลื่อนทัพไปที่เป้าหมายอย่างระมัดระวัง ว้าว ว้าว What the fuck ยัดแค่ เฮ้ยของจริง เฮ้ยเป็นคนเหมือนในโฆษณาเลย เชี่ย มีโหมดการเล่นหลายแบบโอ้โหนี่มันเอามาจากแบบจากทุกทุกโฆษณาเกมมือถือเลยเนี่ย เฮ้ย นี่โคตรตึงอ่ะ เอาอันนี้เลยฮะ กูเห็นในโฆษณาคืนนี้แหละ ยัดแค่ หน้าโฆษณาไม่อย่างเอาแล้วเข้ามาในเกมกูไม่ได้บอกคนละเกม เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้ยิบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกินกล้วยกินกล้วย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอัปเกรดร่างไงแล้วกูอัปเกรดร่างแล้วกูตีแล้วกูตีเอ้ยมานี่มานี่ไปไหน มึงดูเลเวลกูด้วยเปรตมาไม่กูฆ่าซะดีๆเออเออเออ ต่อยได้อ่ะเชี่ยโคตรตึงอ่ะ เฮ้ยมันมี cooldown โอ้ ฮะ หมายความว่าไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เจ็ดแหมมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ที่นี่มันเกือบสู้กูได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอกอ้ว เชี่ยกูเป็นกอริลลาตัวนั้น ไอ้อ้าว วัด ทำไม่ดีมากฮะ What the fuck โบ้ภาพมันอย่างแตกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ กูกูจะหยุดเฮ้ยเปาเฮ้ยไอ้ไอ้เปา กูขอเพิ่มปุ่มเลยได้ไหมเนี่ย โอเค บันทึก ไอ้เปามึงโดนกูแน่เปาไม่มีคนไทยด้วย ชิบหายแล้วผมเริ่มช้าไปเลยวะแม่งเอ้ยคนอื่นก็แซงหมดแล้วเนี่ย เชีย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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ โคตรใจเลย โอ้เชียไอ้เปาโดนละแก ไอ้เปาโดนละแกมึง เดนอากิโลโก้โอ้ชื่อแต่ละคน ยอดมากเลยฮะ เอ้ยไปกลัวเลยวะไอ้เชี่ยกูโคตรตึงแล้วตอนเนี้ย เชี่ยขนาดนี่ขนาดกูเก็บที่หลังมันเลยเฮ้ยมึงมึงกากอย่างไว้พวกเนี้ย นี่โคตรจอกเลยวะ มาไหนดิ ไม่นี่ไอไอวูดลูโอ้โหได้ปอไม่อย่างกากอ่ะไอ้เหี้ยปอมึงอย่างกากเลยตกไปตายเลยมึง What the fuck Oh my god This มันนี่แบบคนละเลเวลที่ผมคิดเลยเนี่ยเชี่ยโคตรตึงอ่ะ
Awesome!
โอ้ วะละพี่
Fall back!
แล้ว cutscene แล้วก็ตัดกลับมาตอนที่แบบมึงกำลังแบบเหมือนจะเป็นแบบแนวยิงปืน เชี่ยอ๋อแล้วก็เป็นแนวยิงปืนสองทางอย่างงี้ป่ะ ไอ้เกมมันตึงว่ะ เอามันเล่นไปฮะ cutscene กับ gameplay ไม่คนละโลกเลย เฮ้ยให้กูเล่นป่ะให้กูเล่นป่ะ เชี่ยเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย
Are you okay, Captain?
เป็นไงเลยป้ากัปตันเกือบไปแล้วว่าน่าจะ
That was close. We wouldn't have gotten out if it weren't for you.
ถ้าไม่มีคุณเราคง ไม่ได้ออกไปเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 
I'm fine. Are you all right?
ฉันโอเคนายโอ เคไหมอันวินนักสอดแนมล่ะเขาไปไหนที่เวลาเรียกชื่อกันไม่ได้อย่างนี้เหรอวะอันวินนักสอดแนมเอ่มโฟร์นักเก็บของเอ่ม
Where's Alvin the scout?
ไอเจี๊ยกนักขี้อะไรวะนี้เชื่อไม่ใช่แล้ว
We're all right.
พวกเราไม่เป็นไร
Alvin went to check out nearby areas.
อ่ะอันวินไปสำรวจ พื้นที่แถวๆนี้ก่อนแล้วเขากลับมาโรเจอร์นัก
He'll be back soon.
เอ่มนอน
Our troops are hungry. We need to fuel up if we want to recover our strength.
กองทหาร ของเราหิวโหยมากเลยเขาต้องการพื้นกำลังเราต้องหาของกินก่อนแล้ว
Captain, there's food over there.
กัปตันเรามีอาหารอยู่ตรงนั้นนะเว้ยไหน โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้ gameplay เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วอะ ไอ้มันเหมือนเป็นกลายเป็นร้านเดียวเออไปแล้วเนี่ย โอ้ชิ
Captain,
ข้ามไปดูอะอุ้ย เฮียไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่เอ้ยเอ้ยมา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  มามึงมาเอ้ยไม่ดึงนี่กุลกูโอเค มาว่ะเฮ้ยนั่นไงชื่อนี่เป็นของจริงเลยแบบโฆษณาเป๊ะๆเชี่ยกูคิดได้ผิดเลยเกมไม่ค่อยอย่างดีเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงอย่าไปดิอย่ามามาแซงกูนะเว้ยไปแล้ว เอาเฮ้ยทำไมไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ ไปดิอ๋อมันคือแถวของเราเชี่ยมันคือแบบทุกหมวดของเกมที่มีอยู่ในโฆษณานี่ไงลดแต้มด้วยละ เหี้ยเขาของจริงว่ะคนเนี้ย เหี้ยคนสร้างเกมนี่แม่งสนองนิดกูจะหายเลยกูจะแบบให้เกมหนึ่งแม่งมีทุกเกมที่มันโฆษณาเลยกูจะได้เล่นทีเดียวไม่ต้องมีโหลดหลายเกมว้าว what the fuck อ่ะกูมาแล้วไอ้เชี่ยไม่ดีนะ ผมพอไปล่างต่อไปมันจะมีร่างที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไหม ไม่น่ามีนะอันนี้จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วคิดว่านะโอ้โห แม่งเอ้ยโคตรเท่พี่จ๋า อะไรกันครับเนี่ยมึงโดนกูวิวิมันมีตัวแบบ จุกไอเอ็ด มึงมาดิมึงมาดิ เฮ้ยมันมันกลับไปแคมป์คนกากๆไว้ที่นี่มันเหมือนมันเป็นนะเนี่ยพวกนี้มันเป็นวะกูซัดหมดแล้วกูซัด กูซัดกูซัดกูคุมกำเนิดไงใครใครบางอาจจะไปแย่งกูกูมึงมา มึงมา มึงมา กูคุมกำเนิดหมดละไอ้เชี่ย กูเอฟของจริงนะเนี่ยต่อยตายหมดกูต่อยตายหมด ไปแล้วฮะเฮียแต้มมันสองอ่ะอืมใคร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 บาดละใครใครมึงหนีไปเลยมึงอ่ะโอ้โหโอ้โหโคตรเท่เลยพี่ แล้วมันก็ตัดกลับมาเป็นอย่างนี้ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนั้นแล้ว gameplay ที่มันให้เลือกสามแบบตอนแรกล่ะผมยังจะกลับไปเลือกได้ไหมอยากจะเล่นแบบอื่นดูบ้างอะหรือว่ากูเลือกแบบไหนคือมันก็จะเป็นแบบแบบนั้นไปเลยเหรอไม่น่าใช่มั้งทำมาเสียเปล่าอย่างนั้นน่ะก็ต้องให้เราเล่นบ้างดิเชี่ย เอฟไปนะเว้ย เอฟ Together รู้จักไหมรูปแบบเกมที่กูเล่นมาก่อนหน้านี้จะหายไปเลยแล้วมันก็จะกลับมาเป็นแบบแนวแบบแคนแคนโง่ๆต้องรอเวลาทั้งวันทั้งคืนนั่นไงบทที่หนึ่งฐานที่มั่นใหม่บ้านหลังใหม่การเดินทางครั้งใหม่โอ้ hell no man ยืนยันโอเคแล้วมันก็จะสลับกับ gameplay ธรรมดาธรรมดาของมันเห็นนะเฮ้ยมีตัวสีแดงด้วยมันจะมายิงกันวะเนี่ยแล้วไอ้นี่คือต้องรอเวลาใช่ไหมด้านล่างมีของแข็งเกินไปที่จะขุดผ่านเราต้องการสิ่งต้องการลิงเพิ่มเติมโอ้ได้เลยเพื่อนรับทั้งเบิดเราจะไปหาลิงมาให้บุญนายเองเอ๊ะฮะเมื่อกี้บทหนึ่งจบแล้วเหรอ shit แล้วไหน gameplay แบบอื่นนะกูอยากเห็นนะขอลองว้าวคืนธรรมชาติให้แก่ชาวลิงแล้วก็ตัดไปที่ cutscene แบบที่แบบเอามาล่อพวกกูเนี่ยโฆษณาแบบนี้ที่มันจะมาล่อพวกกูเว้ยเนี่ยกูว่าของจริงเลย What the What the fuck ตายเชี่ยโคตรสยองขวัญอะไรวะเนี่ยหกวันโจมตีช่วยด้วยอะไรเนี่ยใครใครขอความช่วยเหลือเฮ้ยเดี๋ยว gameplay มันจะเป็นแนวนี้ไม่หมดแล้วเหรอกูอยากได้แนวอื่นน่ะได้ไหมแต่เพื่อเริ่มเกมฮะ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  What แต่อะไรเพื่อเริ่มเกมนะแต่เจียวไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าเล่นอันนี้น่าเล่นกูกูไปม่วงตอนนี้ พี จี อาร์ เขตเว็บตรงฮะ <coughs> ฮะนี่ไม่ใช่สิ่งที่กูคิดใช่ไหมบาคาร่าเว็บแย่มากหลอกกินจัดเอาอย่างเดียวเลยไม่ให้เลยให้ดาวเดียวพอจริงๆไม่ควรให้ดาวด้วยซ้ำนะครับเป็นเว็บที่แย่สุดที่นี่คือประสบการณ์ตรงจากคนที่ใช้บริการจากเว็บนี้ฮะทำไมติดต่อแอดมินไม่ได้ถอนเงินไม่ได้ครับเสียไปเกือบหมื่นพอได้แล้วทำไมไม่ถอนครับนี่คือประสบการณ์ตรงจากคนที่เล่นเว็บนี้ฮะพวกมึงเป็นใครมาเอาเงินกูซะเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัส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 นี่คือประสบการณ์ตรงจากคนที่เล่นเว็บนี้ครับเซฟนี้โอนเงินไปไม่เข้าแล้วติดต่อแอดมินไม่ได้เลยหรือต้องให้โทรศัพท์ไอ้โพสต์ประจานนี่คือประสบการณ์ตรงจากคนที่เล่นเว็บนี้ครับคือโพสต์ประจานเนี่ยมึงเนี่ยโดนด่าตัวแรกเลย ไอ้พวกกี้โกงเวลาเสียมึงเอาไปแต่ไม่ได้ เวลาให้คนอยากเล่นก็ได้พวกมึงไอ้พวกขี้โกงโคตรโกงเลยทำมาหากินแบบนี้โคตรจะดื้อเป็นเปล่าค่ะคุณ นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวของที่เล่นแบบนี้ฮะ ขอดูห้าดาวหน่อย Good โอเคจ้า ดี Thank you อยู่ จากก็ดี ดี ดีมาก หนุก เฮ้ย กูมาหาเกมเล่นไม่ใช่เหรอกูอะไรกูมาเจออะไรวะเนี่ยเชี่ยเอ้ย เฮ้ย อันนี้ผมเห็น เชี่ย อันนี้กูเคยเห็นห้าล้าน เชี่ยไม่โคตรน่าเล่นน่ะไอ้ที่ผมเคยไอ้ที่ผมเห็นตอนโฆษณาที่ผมเล่นไอ้นี่ไอ้กูลิ้นพัน ไอ้ไอ้เนี่ย แล้วกูเห็นน่ะ โอ้ย สุดยอด มาเลย อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะที่มันแบบปืนมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆป่ะเชี่ยมาเลย มาเลย อันนี้ก็เป็น <laughs> What วิแล้วคนสิบล้านมาเลย เอี้ยอยู่ๆกูก็ได้แบบซีรีส์เกมมือถือแปลกๆอีกซีรีส์ขึ้นมาเฉยเลยจากกูอยากจะเล่นเกมเอฟเฉยอะ เฮ้ยไหนไหนขอลองดูดิสิสามเกมนี้เป็นไงวะเชี่ยเอ้ยกูเสียเวลากับเอฟไปเยอะมากเลยวะ เราเสียเวลากับเอฟไปเยอะมากจนเราอาจจะพลาดเกมดีๆไปก็ได้ฮะ เออ โหแย่ว่ะ เนี่ยคุณดูดิ แบบ เมื่อกี้ เอ ไอ ใช่ไหมกูรู้เลยเมื่อกี้กูรู้แล้วกูรู้เลยแม่ง เอ ไอ แน่นอนอะ ยัดเข้ของจริงแชทผมว่าของจริงเริ่มเกมเลยไม่ต้องอินเทอร์เน็ตนั้น จริงมันไม่ยากนะเว้ยทำเกมแนวเนี้ย สี่สิบฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย motherfucker โอ้ยโอ้ย what the อ้ออ้อโอ้ สามสิบ คูณสองไม่ได้ดีป่ะอ่า โอ้ my god อุ้ยกูเลยอุ้ยกูอะไรจะตายไอ้เกมมันยากกันเนี่ย อุ้ย เกือบตาย เชี่ย นึกว่าจะได้สู้กับบอสตอนสุดท้าย โอ้โห มาเดียวเดียวกันเลยอะพี่ อะไรเนี่ย สามสิบคูณสอง กระจอกพวกมึงอะ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ยเชี่ยเอ้ย กูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเว้ยมัน มัน โอ้มันไปเองอะแล้วมันจบเร็วชิบหายเลยด่าน Keep up the good work เราจะต้องแซมเมืองกัน ห้าสิบดิว่าใครเอายี่สิบไม่อย่างโง่อะไอ้เชี่ย โง่แล้วอุ้ยเกือบตายเชี่ย อุ้ยไม่กูน่าจะเอาสามสิบไอ้เชี่ยกูโง่แล้วอ๋อ กูเป็นเหมือนโฆษณาเลยไอ้เจี๊ยเอ้ยไม่ต่างกันเลยแต่เกมมันยากกว่าไอ้ที่มันโฆษณาอีกนะเว้ยโฆษณาคือมันอุบอุบอ๋ออ๋อ what the hell man เหี้ยไม่ได้ไม่ได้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 มันมันมันมีมันมียิงก่อนนี่หว่า รถถังมาเพื่อน เชี่ยแบบนี้ก็มีเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ยิงมันยิงมัน <laughs> เอาเป็นว่าที่ที่เกิดคนตายผมผมตายเมื่อกี้ก็คือไม่นับแล้วกันนะฮะ โว้วโอ้ยมันมันให้มาเลยนี่หว่าคูณสองดิวะ อย่างตึงๆอะน้อง ไอ้ที่ทหารมึงโง่อยู่ว่ามึงมึงวิ่งชนบาริอ๋อ มึงวิ่งชน barricade ตายเลยนะ เฮ้ย โอ้ยโง่กว่านี้ก็หมาแล้วครับน้องหมายังฉลาดกว่ามึงเลยเชี่ยมันยังเดินหลบเลย เนี่ยเห็นไหมหมาเนี่ย โอเคฮะหมายถึงด่านบอสแล้วนะ ไอ้บอสคือเมื่อกี้ป่ะตัวเมื่อกี้ป่ะ คูณสองคูณสอง มาคูณสองให้กับตายไม่เราถางกู เป็ดเอ้ย ทำไมทำไมวะเฮ้ยผมสามารถเก็บสองอันได้ป่ะอันนี้ผมสงสัยมากมึงวิ่งชนฆ่าตายทุบๆโอ้ยไม่ได้ไอ้เชี่ยเอ้ย no way เอเอเอล มึงอย่าไปเดินตัวนี้ก็ดิเพื่อนโอ้โห อยากจะลองหนึ่งร้อยตัวได้อยู่หรือมั้งบอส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  จัดการมันจัดการมันเพื่อนกูอยากเห็นตัวเนี้ยโอ้เฮ้ยไอแบบนี้นี่หว่าเอ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง เออนี่นี่อุ้ยเก็บไม่ทันน่ะไอเชี่ยเอ้ยผมเนี่ยที่มันกากกว่าโอ้แย่ว่ะ อ่านไม่ทันน่ะ hit rate ห้าสิบโอเค แล้วก็ไอฝั่งนู้น attack แปดสิบ ซอมบี้ยักษ์นั่นเหรอไอหมาเวนนั่นเหรอ โอ้ยจอกเกินตายไปซะมึง อ๋อเฮ้ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วย <coughs> แล้วหมาไม่อย่างโง่อะ หมามึงโง่เกิน เชี่ยเอ้ยหมาซอมบี้แม่งสมองมึงเลอะเลือนแล้ววะ ตายซะมึง ฮ่าฮ่า กระจอก กระจอกจริงๆบรรลุเป้าหมายเย่ ก็ถือว่าตรงปกฮะถือว่าตรงปกเออถือว่าตรงปกถือว่าตรงปกเอ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวเกมเดี๋ยวนี้มันตรงปกนะเว้ยเออทำไปเล่นไปแต่ก่อนเนี่ยกูเล่นทุกเกมไม่ไม่ตรงปกถ้าไม่ตรงปกสักเกมอ่ะแม่ง อัตราการตรงปกคือน้อยมากเลยมันทำโฆษณามาล่อแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเขาแบบ ทำจริงมันก็ทำง่ายนี่หว่าเออ เชี่ยกูจะไปทำหลอกไปทำไมวะกูทำของจริงไม่ไปเลยดิ ทำง่ายอย่าตายแต่โฆษณาอาจจะเวอร์กว่า gameplay นิดนึงแต่มันก็ตรงปกอ่ะเออ มาวะมาวะเกมนี้ฮะ เกมที่เราจะยิงปืนแล้วก็อัปเกรดปืนไปเรื่อยๆนะถ้าที่ผมจำได้ โอเค looking good ทนแหลกวะเนี่ย โอ้ shit เกือบเฮ้ยไม่ทัน no no sir ไม่เอาไม่เอาอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้ ว้าวเฮล เฮ้ยเฮ้ยผ่านป้าผ่านป้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะเอือนี่คูณสามเองแปดสิบสี่เมตร โถูเอ้ย เออเอ้ยโอ้โห ไม่ตรงให้กูเลยวะ เปรต เฮ้ยเชี่ยมีอันนี้ด้วยอัปเกรดปืนอัปเกรดเฟือง โอ้เดี๋ยวนี้เขาทำให้มันตรงปกได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย แล้วทำไมเสียงที่เก็บเสียงเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงวะ อุ๊ยอ้าวเชด ชิบหายโอ้โหชิบหายของจริงแล้วเนี่ย อุ้ย ชิบหาย <laughs> ไม่ได้ คูณแปดเลทอยู่วะโอ้โหโคตรตึงอะโคตรตึง เดี๋ยวนะก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะโอ้โหดักกว่าเดิมอีกเชี่ยมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นอ่ะนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดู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  ไม่เซ็งเลยกูเฮ้ยมีคนมีคนมีคนเชี่ยโคตรตึงอะ <laughs> กูอะไรวะเนี่ยกู ตึงอย่างเดียวเลย โอ้เกือบไม่ทัน อันนี้ไม่ทันนะปะเนี่ย เก๋ไม่อย่างกากเลยเฮีย โอ้โหไม่ทันอีกแล้ว มันไม่ทันนะเพื่อน แต่มันยิ่งเล่นมันยิ่งแย่ลงมาเนี่ยอุ้ยโอเคอันนี้อันนี้ผ่านนี่ผ่านอันนี้ผ่านโอ้ เดี๋ยวเที่ยวเอง อุ้ย Dual Weapon โอ้อันนี้แหละตึงของแท้เลยอันเนี้ย ไปเช่าไปเช่าไปเช่าไปยังไม่ทันอยู่ดีเนาะเอออะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว เป้ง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 บู เป้งเป้งเป้ง เชี่ยโคตรตึงเลยพี่เป้ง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 เองจะไม่ทันโอ้เป้ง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 เอง ทัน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 แต่เป็นเวลาไม่ทันโถ่เอ้ย โบแต่เฮล โอเคคูณสี่ อุ้ยมาครับอุ้ยมาครับอยากได้ไหมครับอ่ะขอไมครับก่อนได้ไหม ไม่มีโฆษณาด้วยนะเจ๋งดีว่ะ เฮ้ยแต่ไม่ได้ของอัปเกรดหรอกอัปเกรดเลยดีกว่าวะไอ้เชี่ยปืนคู่ไม่อย่างเท่อะ เฮ้ยอะไรเนี่ย คลิปกูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> What skibidi toilet โอ้ What the fuck เดี๋ยวผมไม่ดูนานเลยมีตัวแบบนี้เหรอ โอ้ โคตรเท่ โอ้ ซัดกันซัดกัน โอ้ เย้ แล้วไหนอะปืนกูอะ แล้วไหนปืนกูอะ แล้วไหนปืนโอ้ยเฉียมาแล้ว triple shot ให้กูดูต่อด้วยเหรอเอาดิกูดูต่อกูยอม โอเค นี่มันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ simulator นี่หว่า What the fuck แค่ boy oh my god เอาไหนดีวะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย อันนี้คือยิงรัวยิงรัวก็ดีนะ โอ้เช่โอ้เช่ไอ้แต่มันไม่ได้ไม่ได้สามนาทีวะเนี่ย อืมอยากได้ power เหมือนกันนะ ทำเล่นไป โอ้เซอร์โอ้ my god ไอ้เชี่ยมันไม่ถึงอ่ะ โอ้อันนี้ผมได้สุดเลยป่ะเชี่ยอย่างตึงอ่ะ แบบ triple อุ้ยไม่ได้สุดโอ้โหมันมีเยอะมันมีมันเยอะมากมันเยอะมากมันโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้โอ้ shit shit โอเคได้แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเอาเอาดิเอา <laughs> กูท่าการตลาดอยู่แล้วชบชีวิต ยัดแค่ ไอ้กลับมาแล้วน้องโอ้ได้ปืนยูซี่โอ้ เช เคลมอุ้ยรอใส่เวลสามทีเดียวน่าจะคุ้มสุดนะเนี่ยโอเค เวลสามว้าวลูกซอง มาก้า fire rate เอายิงรัวๆเดี๋ยววะ เป้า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 เอา medium เอ้ยเอ้ยเออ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  hard tap to shoot yeah โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แม่เอ้ย โอ้อันนี้แบบคูณสิบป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 บ อ๋อ อ่า shit เกมแม่งกาก Oh my god no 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 พอแล้ว เบสกอร์ อุ้ยไม่ได้ไหมครับอ่ะแต่กูกูพอดีกว่าเชี่ยเออเกมมันตรงปกนะ สุดยอดสุดยอด <laughs> เออผมว่าเกมไม่ตรงปกทุกอันเลยตอนนี้มันไม่มีอะไรที่มันแบบโฆษณาหลอกเลยเว้ยแต่อันเนี้ยกูว่ากูน่าจะ พอที่จะน่ากลัวได้อยู่ฮะไอ้ monster สควอตลัสเนี่ย มันเป็นยังไงดูหน่อยสิเกมสุดท้ายของเราแล้ววันนี้ เชี่ยจากที่กูไปรอเล่นเกมเอไปเฉยได้ไม่กลายเป็นอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย มาฮะตัวไหนก็ได้ ว้าว ว้าว what the hell what the heck ว้าว ไอ้เชี่ยกูไปเจอเกมเมื่อกี้มาสองเกมเมื่อกี้มามันกลายเป็นว่าเกมนี้มันดูโง่ไปเลย ตีมันลูก อีโว ไปเลย เจ้าแป้วไปจะไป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  What the อ่าฆ่ามันเออ นี่โปเกมอนมันโหดขนาดนี้เลยวันจะฆ่าเทรนเนอร์ด้วยเหรอ คือแบบชนะแบบโดนโปเกมอนปุ๊บไปฆ่าเทรนเนอร์เลย อะไรของมึงเนี่ย ไม่เอาแล้ว Oh my god no มึงเอา skibidi toilet มาล่อกูเลยคิดว่ากูจะสนใจเหรอวะ จริงมันก็น่าสนใจนะใช่ใช่มันผมสงสัยแล้วว่ามันมาถึงตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ตอนแรกกูจะทำอะไรนะ กูแค่จะเข้าไปดูไอ้เกมเกอเอฟสักอย่าง แล้วแม่งก็แบบ ถ้านี่โฆษณา โอ้เชี่ย เมื่อกี้เราจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้โฆษณาแล้วกูจะพอเลยอุ้ยมี login เจ็ดวันด้วยโอ้โหเกมดีนะเนี่ยใครที่ชอบเกมนี้แล้วอยากจะเป็นแบบลง rank Grandmaster ของเกมนี้เนี่ยต้อง login เจ็ดวันแล้วแต่มันมืดเนี่ยเฮ้ย ไม่น่ากูมืดเนี่ย เอ้า what the fuck มันทำอะไรกับคอมกูเนี่ย no no sir โอ้โปเกมอนอย่างเท่เลยเออ no sir อีโวอีโวอุ้ยไม่ได้อ่ะ แล้วจะเอาอีก what the โอเคฮะ ตามนั้นเลยกัน โอเคสำหรับวันนี้กับคลิปที่แบบมาแบบแบบโอ้โห สายฟ้าแลบนะ คือเปิดคลิปมาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ เข้าเกมเลย แล้ว ก็ได้เล่นเกมตามสภาพนี้เลยฮะ เอาหน้าวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปตาม เอาแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์เกมตรงปกแล้วกัน เฮ้ย มีวัฒนาการนะ คือคลิปมือถือเกมไม่ได้ของเราอ่ะไม่เป็นเกมไม่ตรงปกเว้ย คือกดไปโหลดโหลดไปสิบกว่าเกมอ่ะไม่ตรงปกสักกะเกมฮะ แต่คราวนี้เนี่ยโหลดมาแค่สี่เกม ตรงปกทุกเกมนะ เออ ก็สำหรับคนที่อยากลองกันดูก็ชื่อตามนี้เลยฮะ ลองโหลดมาเล่นดูได้สำหรับคนที่สนใจเกมไหนอะนะ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าเกมไอ Weapon Master น่าจะเพลินสุดแล้ว เกมอื่นๆคือมันมีช่วงที่แบบอยู่ๆมันชะงักลงไปแล้วมันแบบเราไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องอ่ะ เออ ก็ลองได้ดูได้ฮะ เราวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เปิดก็งงแต่อย่างนั้นก็ไม่ปิดงงนะ เจอนะครับ
เชี่ย นี่มัน character development ชัดๆเลยอะ การวิวัฒนาการของตัวละครวะ โคตรเท่
Wicked, wicked, back, packing the pity, me cap, cabin the me, me grab a cap, this is pity, this. Back in that eighty-nine, oh, in the R B N A, from that kitty.